นี่ครับเหยื่อของเราวันนี้ที่จะไปตกปลา เราจะไปตกปลาคลองกันนะครับนี่คือไส้เดือน นี่คือเหยื่อของเรานะครับที่เราขุดเสร็จแล้วไปตกเล่นๆกันนะครับสัก 2-3 ชั่วโมงดูนะครับว่าจะมีตัวไหมครับเดี๋ยวเราไปกันเลยเราไปกันที่คลองใหญ่เราต้องเดินทางไปประมาณ15 กิโลนะครับ เราไปกันเลย สวัสดีครับพบช่อง Fishing by tee นะครับวันนี้เราอยู่กันที่เบตงจังหวัดยะลานะครับอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ตอนนี้เราอยู่ที่ คลองปากบางนะครับ คลองปากบางนี้ก็จะเป็นคลองที่ไหลลงสู่เขื่อนบางรางนะครับผม ก็วันนี้นะครับน้ำ สวยอยู่นะครับตอนนี้เราจะมาลองตกปลากด วันนี้เหยื่อเรานะเราจะเอาคันหน้าดินมา2คันนะแต่ว่าตอนนี้ผม ลองเล่นๆครับเอาเหยื่อป๊อป7 เซนนะครับ ของค่ายลาพาร่านะครับมาลองเคาะดูปลากระสูบนะครับว่าจะมีตัวไหมครับเดี๋ยวจะลองตีเล่นๆตรงนี้ สักแป๊บดูนะครับถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวเราก็จะมาตกหน้าดิน ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยเดี๋ยวเราจะลองตีดูเล่นๆสักแป๊บนะครับ ไป กลางกับสมมติต้อง ตีหน้าดิน หลังจากเราตีมาสักพักแล้วนะครับ ไม่มีตัวกัดเลยเพราะน้ำมันค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับว่าน่าจะไม่ค่อยได้ผลนะครับเดี๋ยวเราก็จะลอง ไปตกหน้าดินกันดีกว่า กลับมาประกอบอีกกันก่อนนะครับ เกี่ยวเหยื่อนะครับ เกี่ยวร้อยไปนะครับร้อยไป เกี่ยวสัก2ตัวนะครับ ร้อยไปเลย เกี่ยวสัก2ตัว ร้อยให้เป็นพวงอย่างนี้นะครับแล้วก็ห้อยๆสักหน่อยนะครับอย่างนี้แล้วก็ตีไปเลย เราจะลองที่น้ำไม่เชี่ยวนะครับตรงนี้มันจะมีเสาตอหม้ออยู่ เราจะลองข้างๆเสาตอหม้อแถวนี้นะครับ น้ำมันเชี่ยวมากเลย ตักออกเดียวครับเดียว เราต้องลองตรงนี้นะครับ นี้ ชิบหายแล้วครับ ติดหินแล้วครับ ตีไกลๆไม่ได้ครับ เราต้องตีไกลๆ ตรงนั้นค่อนข้างน้ำน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ แล้วเราก็รอนะครับรอให้ปลามากินนะครับ อย่าเยอะเหมือนกันนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวจะย้ายหมายไป ข้างในดูนะครับพอดีตรงนี้ลูกปลาต่ออย่างเดียวเลยครับผม ร้อนด้วยครับเดี๋ยวจะลองย้ายไปข้างในดูครับหาที่ร่มๆนั่งตกดูครับว่าจะมีตัวไหม ไปครับผมโอเคลงไปนะครับ เดือนแล้ว มาดูกันนะครับว่าจะมีปลากินไหมครับผม หมายสวยครับแต่ ปลาจะกินดีไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งครับ เราก็มานั่งจ้องคันกันนะครับตอนนี้จ้องคัน คนตกหน้าดินจะรู้นะครับว่าการจ้องคันเป็นยังไง ตกปลากระพงแล้วมาตกหน้าดินนี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ คนละฟิลเลย นี่เราก็ เฝ้ารอกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับประมาณชั่วโมง ปลาก็วันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบมากเลยครับผม น้ำก็ หลังจากฝนตกมา หลายเป็นเดือนนะครับน้ำขุ่นตอนนี้น้ำขุ่นเป็นเดือนแล้วสงสัยปลาน่าจะอิ่ม มากกว่าที่ไม่ค่อยกิน ก็มีพวกลูกปลาเล็กๆเข้ามาต่อไส้เดือนไปบ้างครับ ก็เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวเราค่อยลงมาแก้มือกันใหม่นะครับแต่เดี๋ยวเราขากลับยังมีหมายน้ำตกอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นปลาพวงทองนะครับผมเดี๋ยวเราจะลอง แวะตกสักแป๊บแล้วก็เผลอๆอาจจะเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวเราลองไปกันเลยนะครับผมสำหรับหมายนี้เรา bye bye กลับแล้วนะครับหมายนี้ไม่เอาแล้วครับ ไม่หมานครับ นี่ครับแล้วก็ มาถึงหมายน้ำตกที่ เป็นหมายแก้มือนะครับหมายนี้จะมีปลาพวงนะครับผมปลาพวงทอง เป็นปลาน้ำตกนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่า
เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่าจะได้นะครับเพราะเราไปหมายคลองใหญ่แห้วมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดู
กินแห้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราจะกินอีกไหมนะ
สงสัยโดนลูกตะกั่วตีหัวแน่เลย
แม่
อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วครับผมนี่ครับปลาพวงทอง นี่ ไอตัวนี้โดนตะกั่วตีหัวผม
ปล่อยมันไปเลย
เอา อันนี้เอากลับบ้าน
ใส่ไหนอะ
ใส่ถุงใส่ถุงมานี่ใส่ถุงใส่ถุง
เอาถุงมาให้น้องก็ได้
นี่ครับใส่ถุงแล้วว่าไอถุงด้วย ก่อนครับก่อนครับ อยู่ครับผม อยู่ครับ มาอีกแล้วครับไป
อืม
ที่ถ่ายติดไหม
ติด
โอ้ยหลุดนะครับผม ไอ้ยาเสียดายจัง
เอาใหม่
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับผม
อุ้ย ระวังจับไว้ดิ จับไว้ดิเดี๋ยวก็นั่นเรา ตัวใหญ่เลย
นี่ครับ ปลาพวงทองไซส์สวยๆ โอ้โหไซส์นี้ครับ
จับไว้จับไว้
ตัวนี้ติดชับครับผม อ๋อมาเอาถุงมาใส่
เอาฝั่งนั้นมาให้หน่อย
โอ้ยปลาพวงทองไซส์สวยเลยครับ พวงทองไซส์สวยเลย เนี่ยน้ำแบบนี้มันหลังฝนตกครับปลาจะกินดีครับผม
นะครับนี่นะครับเลย
นะครับทองพวงทอง ลักทุเรนิดนึงนะครับหินขึ้น ไซสวยอีกแล้ว นี่ครับพวงทองไซสวยๆ เอาถุงมาเลย โอเค น้ำแบบนี้นะครับปลาพวงทอง ชอบมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ หมายแก้มือครับผมได้มา เท่านี้ 4-5 ตัว โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับ ช่อง Fishing by ตีครับผม บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กลับบ้านแล้ว